สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำเข้าสู่ช่วงของการปรับฐานทำกำไร โดยขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญ ก่อนจะมาร่วงลงรุนแรงกว่า หนึ่งร้อย เหรียญ โดยทำจุดต่ำสุดที่ระดับ สามพันห้าสิบสี่ เหรียญ ก่อนจะมีแรงซื้อขายกลับเข้ามาปิดที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจของเชิงเทคนิค เนื่องจากราคาทองคำร่วงลงมาแถวบริเวณ Fibonacci Retracement ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ที่ระดับ สามพันห้าสิบสี่ เหรียญ และมีการดีดกลับ ซึ่งถ้าวิเคราะห์ตามเทคนิคภาพรวมของราคาทองคำยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ซึ่งหมายความว่าหากราคาทองคำไม่หลุดระดับ สามพันห้าสิบสี่ เหรียญลงมา จะคาดว่าแนวโน้มมีการปรับฐานเมื่อสิ้นสุดลงจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้ต่อ ดังนั้นบริเวณ สามพันห้าสิบสี่ เหรียญจึงถือเป็นแนวรับสำคัญในระยะสั้น ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Employment Claim ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ขณะที่ Final Service พี เอ็ม ไอ ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ และ ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ สำหรับวันนี้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Non-Farm Employment Change คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวานเปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งสี่ จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองหกสองหก ถึง หนึ่งร้อยสามจุดสามเจ็ด จุด และปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้าสี่ จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดสอง จุด เรียกได้ว่าดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าอย่างลงอย่างรุนแรง จากสภาวะสงครามการค้า และการที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะขึ้นภาษีศุลกากรแบบครอบจักรวาล อยู่ที่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทุกประเทศ และมีผลบังคับใช้ในวันที่ ห้า เมษายน ซึ่งผลต่อตลาดหุ้นสหรัฐด้วยเช่นกัน โดยล่าสุดดัชนีดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นห้าร้อยสี่สิบห้าจุดเก้าสาม จุด ลดลง สามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบหกจุดห้าสอง จุด ลดลง สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดที่ หนึ่งพัน ขอโทษค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบจุดหกเอ็ด จุด ลดลง ห้าจุดเก้าเจ็ด จุด บ่งได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังเข้าสู่ภาวะชะลอตัวและถดถอย ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส วี อาร์ เมื่อวานนี้ซื้อเข้า สี่จุดสาม ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยสามสิบหกจุดยี่สี่ ตัน ขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์ผู้นำสหรัฐลงนามในการคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อปิดช่องโหว่ทางการค้าที่เรียกว่า De minimis หรือข้อยกเว้นภาษีการนำเข้ากับพัสดุขนาดเล็กจากจีนและฮ่องกงที่มูลค่าไม่เกิน แปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเข้าสู่ช่วงของการปรับฐาน ซึ่งคาดว่าหากราคาทองคำไม่หลุดระดับ สามพันห้าสิบสี่ เหรียญ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดเมื่อวานนี้ และตรงกับระดับ Fibonacci Retracement ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าตลาดทองคำยังมีความสมบูรณ์อยู่ ขณะเดียวกันหากภายใน สามถึงสี่ วันนี้ ราคาทองคำไม่หลุดระดับ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญลงมา เชื่อว่าราคาทองคำจะกลับไปทำจุดสูงสุดเดิมที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญ และเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อไป สำหรับนักลงทุนที่อยู่ในสภาวะที่ติดราคาสูงกว่าระดับปัจจุบันแถวบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ หรือติดระดับที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำ ซึ่งคาดว่าหากไม่ได้ใช้ leverage เกินกว่า สิบ เท่า น่าจะสามารถอดทนรอได้ โดยตั้งจุดตัดขาดทุนที่ stop loss ไว้ที่ระดับ สามพันห้าสิบ เหรียญ หากหลุดระดับ สามพันห้าสิบ เหรียญ ราคาทองคำน่าจะลงไปที่ระดับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งจับตาดูว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด หากไม่หลุด สามพันหนึ่งร้อย เหรียญลงมา ทองคำถือว่าอยู่ในภาวะค่อนข้างดี โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับอยู่ที่ระดับ สามพันแปดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันเจ็ดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ